สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาต่อแถวที่ 4 นะคะ ของเสื้อรหัส SBS 011 ค่ะ เราถักวนรอบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะเชื่อมต่อกับจุดเริ่มต้นงาน แทงผ่านลงไปตรงโซ่ที่ 3 นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงไหมผ่าน เนี่ยค่ะ ต่อไปจะเป็นแถวที่ 4 ค่ะ แถวที่ 4 จะเป็นลายโปร่ง ก็ขึ้นโซ่ 4 มานะคะ โซ่ 4 เสร็จแล้วพันหัวเข็มขึ้นหลักลงในช่องก่อนนะคะ ลงในช่องโซ่ก่อน 1 ครั้ง เสร็จแล้วโซ่ 1 ค่ะ ข้ามมา 1 หลักมาขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่ 1ข้าม 1 หลัก ก็จะตรง หลังจากนี้ก็จะตรงหลักพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ ที่จุดเริ่มต้นงานขึ้นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ 1 2 3 4 4 หลัก หลังจากหลักที่ 4 ไปแล้วงานจะตรงแล้วนะคะ งานจะตรงกับลายที่อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะโซ่ 1 แล้วก็ขึ้นตรงหลักตรงนี้นะคะ เป็นหลักที่ 5 โซ่ 1 ข้าม 1 นะคะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลักที่ 6 หลักที่ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ค่ะ หลักที่ 18 จะตรงหลักตรงนี้พอดีนะคะ เสร็จแล้วหลักที่ 19 ค่ะ ก็ข้าม 1 นะคะ มาลงตรงนี้ แล้วโซ่ 1 หลักที่ 20 นะคะ จะลงในห่วงค่ะ ลงในจุดที่เป็นโซ่ 1 นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1ขึ้นหลักที่21ตรงหลักนะคะ เนี่ยค่ะ แขนเสื้อนะคะลายโปร่งได้21หลักนะคะแถวนี้2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21ด้านที่เป็นแขนเสื้อนะคะได้21หลักนะคะตรงที่เป็นลายโปร่ง วนมาอีกด้านนะคะด้านที่เป็นตัวเสื้อนะคะ ช่วงอก ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังถักเหมือนกันนะคะแล้วก็แขนเสื้อด้านขวากับด้านซ้ายถักเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะถักให้ดูแค่2ด้านนะคะก็ด้านแขนเสื้อได้21ค่ะเสร็จแล้วมาดูด้านตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อก็พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นตรงหลักเลยนะคะ ค่ะตัวเสื้อก็พันหัวเข็มแล้วขึ้นตรงหลักเลย หลักที่1ขึ้นตรงหลักนะคะ เสร็จแล้วโซ่1ค่ะขึ้นหลักที่2ลงในช่อง โซ่1หลักที่3เราก็จะข้ามหลักนี้มานะคะมาลงตรงนี้ เสร็จแล้วก็โซ่1หลักที่4เราข้าม1นะคะมาลงตรงนี้สังเกตว่าหลักที่4จะเริ่มตรงกับลายพอดีแล้วนะคะ นะคะ สังเกตว่าหลักที่4จะเริ่มตรงกับลายด้านล่างพอดีแล้วนะคะ นะคะ ขยายออกมาได้ถึง4หลักเลยนะคะจาก2หลักด้านล่างเนี่ยนะคะ ขยายออกมาได้4หลักแบบนี้ ต่อไปตั้งแต่หลักที่5นะคะขึ้นตรงหลักไปเรื่อยๆ6เนี่ยค่ะตรงหลักแบบนี้นะคะ แล้วก็7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ไปจนถึงอีกมุมหนึ่งเลยนะคะ หลักที่ 23 24 25 26 27 28 29 30นะคะ ขอ 30 ใหม่อีกทีหลุด 31 32 33 ค่ะ 33 จะตรงหลักนี้พอดีนะคะ เสร็จแล้วมาดูตรงมุมนะคะ โซ่1หลักที่ 34 เราก็จะข้ามมา ค่ะ ถึง 34 แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1ค่ะ หลักที่ 35 จะลงในห่วงโซ่นะคะ ที่เป็นโซ่1นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1อีกที หลักที่ 37 ลงตรงหลัก ตรงนี้จะเป็นมุมแบ่งพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ แขนเสื้อได้ 21 นะคะ แล้วก็ตัวเสื้อได้ 37 ค่ะ เดี๋ยววนไปแขนเสื้อเลยก็ได้ค่ะ กลัวบางท่านต่อไม่ได้ ค่ะ เดี๋ยววนมาที่แขนเสื้ออีกด้านหนึ่งแล้วกันนะคะ เผื่อบางท่านงงค่ะ แขนเสื้ออีกด้านหนึ่งก็จะ 21 หลักนะคะ หลักแรกก็จะขึ้น ตรงหลักพอดีเลยนะคะ หลักที่1ค่ะ เสร็จแล้วโซ่1ค่ะ หลักที่2ลงในช่องที่เป็นห่วงโซ่1นะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็โซ่1หลักที่3จะข้ามมาลงตรงนี้นะคะ ข้าม1ช่องแล้วก็มาลงตรงนี้ เสร็จแล้วโซ่1หลักที่4จะเริ่มตรงกับหลักด้านล่างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หลักที่4 เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ จุดแบ่งอยู่ตรงนี้นะคะ 4 หลัก เสร็จแล้วหลังจากนั้นลายจะเท่ากันกับด้านล่างแล้วนะคะ หลักที่ 5 ตรงนี้ แล้วก็หลักที่ 6 หลักที่ 7 ค่ะ หลักที่ 8 โซ่ 1 แล้วก็ลายจะตรงกับด้านล่างนะคะ หลักที่ 9 โซ่ 1 แล้วก็หลักที่ 10 ค่ะ โซ่ 1 หลักที่ 11 12 13 14 15 16 17 18 หลักที่ 19 นะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่ 1 หลักที่ 20 จะลงในห่วงโซ่นะคะ ที่เป็นโซ่ 1 แล้วก็โซ่ 1 หลักที่ 21 ลงตรงหลักสุดท้ายของมุมแบ่งพอดีนะคะ นะคะ แขนเสื้อก็ วนมาอีกด้านแล้วนะคะ 21 หลัก ค่ะ หมุนมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เป็นตัวเสื้อค่ะ ตัวเสื้อชิ้นหลังแล้วกันนะคะ เริ่มหลักที่ 1 ของตัวเสื้อชิ้นหลังนะคะ หลักที่ 1 ก็จะลงตรงหลักพอดีเลยนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วโซ่ 1 ค่ะ ขึ้นหลักที่ 2 ลงในช่องของโซ่เนี่ยนะคะ ที่เป็นโซ่ 1 ตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่ 1 หลักที่ 3 เราจะข้ามมา 1 ช่อง โซ่ 1 หลักที่ 4 จะเริ่มตรงกับลายพอดีแล้วนะคะ ข้าม 1 ช่องแล้วก็ขึ้นหลักที่ 4 นะคะ จะตรงกับลายเดิมพอดีเลย เสร็จแล้วก็ตรงกับลายเดิมไปเรื่อยๆนะคะ หลักที่ 5 นะคะ ตรงกับลายด้านล่างไปเรื่อยๆ หลักที่ 6 ค่ะ ตรงกับลายด้านล่าง 7 8 ถึงหลักที่ 9 นะคะ คั่นด้วยโซ่ 1 ทุกหลักนะคะ แล้วก็หลักที่ 10 หลักที่ 11 ถึงหลักที่ 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 แล้วก็หลักที่ 36 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 จริงๆต้องได้ 37 ถูกต้องแล้วค่ะ 36 นะคะ ด้านนี้ 36 ด้านที่เป็นตัวเสื้อนะคะ 36 แล้วก็ตัวเสื้อด้านนี้นะคะ เดี๋ยวขอนับใหม่อีกที จริงๆ 36 นะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 ค่ะ ตัวเสื้อด้านละ 36 นะคะ ด้านนี้ 36 แล้วก็อีกด้านนี้ 36 หลัก ค่ะ ไปแอบนับตอนไหนไม่รู้ได้ 37 ค่ะ เดี๋ยวเช็คอีกทีนะคะ เริ่มจากจุดตรงนี้นะคะ มุมแบ่ง ขอเลื่อน marker ขึ้นมาที่มุมแบ่งค่ะ เนี่ยค่ะ จุดแบ่งชัดเจนอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จุดแบ่งชัดเจน ก็เริ่มนับตั้งแต่หลักที่ 1 ตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 ค่ะ จบงานที่ 36 ขอดูตัวเสื้ออีกด้านหนึ่งค่ะ เมื่อกี้ไม่รู้ไปเผลอนับตรงไหนได้ 37 ขอเลื่อนขึ้นมาที่มุมแบ่งค่ะ มุมแบ่งชัดเจนจะอยู่ตรงจุดที่ชนกันพอดีนะคะ ตรงนี้นะคะ หลักแรกนับตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 เนี่ยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวเสื้อ 36 นะคะ แล้วก็แขนเสื้อ 21 ค่ะ เดี๋ยวขอนับแขนเสื้ออีกทีหนึ่ง 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21 โอเค ถูกต้องแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แถวที่ 4 1 2 3 4 ค่ะ แถวที่ 4 นะคะ แขนเสื้อได้ 21 หลักค่ะ แล้วก็ตัวเสื้อได้ 36 นะคะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาต่อแถวที่ 5 ที่คลิปต่อไปนะคะ